เอ้ยโยฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ 8v2 และวันนี้ผมมาเล่น Identity V อีกแล้วกับนักร้องบัลเล่ <laughs> บัลเล่อย่างนั้นskill น้องเนี่ยจะมีเป็นกล่องเพลงครับผมนะ กล่องหนึ่งสามารถ slow killer ได้ อีกกล่องหนึ่งก็สามารถทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นได้ มั้ง วิ่งเร็วแล้วก็ปั่นไฟเร็วขึ้นได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะ คือผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากผมนะไม่ได้ติดตามมาก ไม่รู้ว่ากล่องเพิ่มความเร็วอ่ะมันเพิ่มได้ไหม แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามไม่ใช่ดิ killer มาแล้วอ่ะไม่ใช่ killer hunter ใช่ hunter เล่นไอเดนกับ RV เฮ้ยเล่นเดดบายกับ RV มากเกินไป แถมตอนนี้ผมเจอเป็นบอลบอลด้วยพวกนะตัวนี้ถือว่าตัวที่พ่อเก้าอี้เก่งฮะ ถ้าล้มไปกูตุยเย่แน่นอนฮะและตอนนี้พยายามหลบก่อนฮะ ตีเราไหมนะพยายาม72ฮะหลบหลีกอย่างชัดเจนกะ72ครั้ง โอ้โห ไม่โดนอันนี้ โดนจังๆนะฮะ พยายามวิ่งไปเลยฮะ เพราะว่าโหมด8 v 2เนี่ยเราตายได้ <laughs> เราโดนตีได้3ครั้งกว่าจะล้มฮะ แล้วพยายามวางกล่อง อะไรนะกล่องเพลง slow ผมนะ ช่วงที่มันมีไม้ด้วย แต่ไม่ผมพลาดไปผมโลกไปฮะ โอ้โห แล้วโดนตีบาดโดนระเบิดด้วยผมนะ ชิบหายแน่ๆคนนะจังหวะนี้อุตส่าห์จะมาแบบโชว์ skill เนี่ย นะครับ โอ้โห ชิบหายแล้วต้องวางก่อนฮะทุกคนนะครับ พังไว้พับไม้ลงไปฮะทำให้ฆาตกร slow โอเคเรียบร้อยฮะเขาพังไม้แล้วพยายามจูฮะ จูให้ได้สักหนึ่งเครื่องเองโอเคหนึ่งเครื่องเรียบร้อย แต่ว่าประสบความสำเร็จอย่างสูง ตอนนี้บอลบอลหาเราไม่เจอฮะ หรือมันแกล้งโง่มันนักแกล้งโง่ผมจังหวะนี้ โอ้โห มันวางดักด้วยชิบหายแล้ว เรียบร้อยครับผมนะ โอ้โห สุดจริงๆว่ะบอลบอลตัวนี้ ผมก็ปล่อยเลยฮะ <laughs> ปล่อยเลย ถ้าเพื่อนมาช่วยดีเอ้ยถ้าเพื่อนมาช่วยคงดีครับผมนะ แต่ถ้าทางก็น่าจะโดนกักไปสัก30วิครับผมนะ เรียบร้อยฮะโดนนั่งกงเต็กไปแล้ว แต่ก็จุกได้หนึ่งเครื่องฮะ <laughs> ก็ถือว่าน่าจะคุ้มอยู่หรอกมั้งสำหรับมือใหม่นะ โอเค ตอนนี้มีพ่อหนุ่มใจดีมาช่วยเราแล้วผมนะ ช่วยเราจังหวะนี้เรียบร้อยฮะ ไปแล้วฮะจังหวะนี้จะต้องระวังระเบิดพวกนี้ด้วยฮะ ไม่รู้ว่าจะระเบิดตอนไหนด้วย น่ากลัวจริงๆ อันนี้วางกล่อง slow ไปก่อนนะ โอ้โห มันมาใกล้ขนาดนี้เดี๋ยว อึ๊บซิกแซกโอ้โห ไม่ทัน เจ้าช่วย โอ้อะไรวะเนี่ยทุกคน อะไรเนี่ย ไม่นะ นักจุกชั้น โอ้พังกล่องเพลงได้ด้วยปะเรียบร้อยฮะ item ของข้าหมดแล้ว จบสิ้นแล้วทุกคน โอ้โห โดนนั่งเก้าอี้กองเต็กแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีใครมาช่วยหรือเปล่า คนหน้าตาดี คนหน้าตาหล่อ มาช่วยสาวน้อยบัลเล่หน่อย นักเต้น นักเต้น โอ้โห มันเฝ้าด้วย <laughs> เรื่องปกติฮะของคัน โอ้โห แต่ตอนนี้มีคนพยายามมาช่วยผมละ แต่วันนี้สวยงามครับลูกพี่ ไปเลยฮะ ฉีกแล้ว ฉีกให้ขาด โอ้โห ฉีกให้ขาดเหมือนกระดาษ A4 ครับ จังหวะนี้ คือถ้าฉีกไม่ขาดคือเราตุยเย่แน่นอนฮะ พยายามกระโดดหน้าต่าง โอ้โห วางโยนหนักหน้าด้วยว่ะทุกคน สุดจริงๆว่ะ การเล่นบอลบอลคนเนี้ย ไปนะฮะ ฉีกนะ ฉีก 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 จังหวะนี้ต้องฉีก บอลบอลอยู่โน่น โอเค มา วันนี้น่าจะได้จักสอง โอ้โห ชิบหายแล้ว มัน โอ้โห เรียบร้อยฮะทุกคนนะโดนบีบขนาดนี้พับไม้ไม่ทันว้าย โอ้โหเขาเล่นเก่งจริงเหรอบอลบอลคนนี้ ก็น่าจะเก่งกว่าผมอะง่ายๆ <laughs> ผมเล่นมาผมโดน อะไรนะผมโดนจูยับเลยบอลบอลเนื่องจากผมเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เลยก็เรียบร้อยฮะส่งกลับอฤหัสไปอีกแล้วแต่ก็ เหลือเครื่องก็เหลือน้อยนะเครื่องเหลือ2เครื่องแต่ว่าจูที่ดีหนูมั้ง <laughs> จูดีอยู่มั้ง โอเค ในเมื่อเราสายจุกไม่ได้เรามาสายปั่นคนนะกับสาวน้อยตาบอดครับผมนะ ซึ่งเป็นขวัญใจ killer แน่นอนฮะ โอเคตอนนี้ก็มีความสามารถคือเมื่อเราปั่นไฟเราจะไม่มี skill check ครับผมนะ และเราจะปั่นไวขึ้น3 เอ้ย25 23%ใช่โอ้แต่มี killer ว่ะ มี killer ว่ะทุกคนทุ้งไปก่อนอยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหน มันหายไปใส่ <laughs> คือเอาบอกให้นะคือสาวน้อยตาบอดเนี่ยแม่งขวัญใจ killer นะทุกคนนะคือ killer ทุกคนอ่ะมันจะมีแบบมีเซอร์หลายเซอร์นะแบบเซอร์สาย support สายปั่นอย่างเงี้ย กับสายจูเงี้ยส่วนใหญ่มันจะชอบไล่เนี่ยสายปั่นนี่แหละทุกคนนะ แต่ดูเหมือนมีคนล่อ killer มาครับผมนะเราพยายามแอบตรงนี้ killer คนนี้เป็นฟูโกฮะแต่ก็น่าจะไม่ใช่ปัญหากับสำหรับเรานะเพราะว่าเราน่าจะอยู่นิ่งๆได้ครับผมนะแอบๆก่อนเดี๋ยวค่อยเราฉีกครับผมนะไปฉีกค่อยฉีก โอเคหลังจากเราฉีกไปแล้วนะบอกให้คือไม่รู้ว่าตาเนี้ยฆาตกรเขาปล่อยหรือเปล่านะดูดิทุกคนนะคือนิ่งสนิทเลยอ่ะ <laughs> คือเรื่องคนปล่อยอ่ะทุกคนนะเหมือนเขามาแบบให้แต้มเราหรือเปล่าดูดิทุกคนนะ ดูฆาตกรฟูโกเดียนหายไปไหนละเนี่ยมันอยู่แถวนี้เห็นไหม แต่มันไม่มาโจมตีเราทุกคนนะแสดงว่าเขาน่าจะปล่อยฮะดังนั้นผมน่าจะปั่นได้เห็นไหมเนี่ยเขายืนอยู่เฉยๆทุกคนนะ แสดงว่าเกมนี้น่าจะปล่อยให้เซิร์ฟปั่นได้อย่าง easy ครับผมนะน่าจะไม่ได้กวนเรานะ โอเคน่าจะเสร็จเรียบร้อยฮะมีสาวน้อยมาด้วยทำให้เราปั่นไวขึ้น เฮ้ยโอเค จากพวกนั้นก็น่าจะไม่ได้ล่าเรานะ ไปฮะปั่นเรื่อยๆฮะอีกสองต้นหนึ่งเป็นใครวะ ใครหนอ ลืมดูทุกคนนะช่างเถอะไม่ต้องสนใจเอ้ยไอ้นั่นเนี่ยใช่ไหม <laughs> ไอ้นั่นคืออะไรจำไม่ได้นะจำชื่อฆาตกรไม่ได้หมดครับผมนะปั่นเรียบร้อย ชิวๆฮะเกมนี้คือพยายามหาเครื่องแล้วก็ปั่นเครื่องแล้วก็ปั่นอยู่เนาะ ตอนนี้เหลือ2เครื่องแล้วผมนะรู้สึกว่าตอนนี้เสียเวลาไงก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วผมนะและอีกหนึ่งเครื่องเท่านั้นและมีคนลอก killer มาด้วยซึ่งเขาไม่น่าตีเราเลยบาลูฮาบูป่ะคนนี้เห็นไหมเขาไม่ตีอ่ะเป็นไงเขาปล่อยอ่ะทุกคนนะ แล้วก็เครื่องนี้ใกล้เสร็จด้วยไงแต่ก็เรียบร้อยฮะเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคือเขาไม่ทำอะไรเราเลยซึ่งเฮ้ยน่าเบื่อ <laughs> น่าเบื่อจริงๆนะเอาจริงอยากให้ตื่นเต้นกว่านี้ดังนั้นผมก็เลยออกไปเลยครับผมนะ <laughs> ช่างแม่งและเกมนี้โอ้โหเป็นเกมที่แบบช่างเถอะถึงแม้จะแบบเล่นได้สนุกสนุกแต่มันไม่ขนาดนั้นเว้ยเกมที่2นี่เป็นเกมที่ถือว่าน่าจะไม่น่าเบื่อไปกับเกมเมื่อกี้นะเราเล่นสะคนตาบอดเนี่ยแต่ก็เนื้อในนะแล้วก็ปั่นแล้วก็ทุ้งไปก่อนฮะ killer อยู่ตรงไหนโอเคซาโอ้โหมุ่งมาทางนี้เลยทุกคนนะ มุ่งมาทางนี้เราต้องอยู่นี่แอบแอบก่อนแอบแอบเห็นรอยเท้าผมไหมเนี่ยมันน่าเห็นมั้ง โอเคขึ้นไปเฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้วเรียบร้อยฮะ แอบเนียนๆไว้เพราะว่าไอ้เราเนี่ยมันเป็นตัวที่สายปั่น ไปเล่นจงเล่นจูนี่ก็น่าจะยากนะโอเคน่าจะไปแล้วนะเกชา แล้วก็มาปั่นกับเพื่อนฮะ Let's go dude โอเคในขณะที่ผมกำลังปั่นเสร็จนะในขณะนะ ผมเห็น killer แมงมุมครับผมนะดังนั้นผมก็เลยเพื่อนครับจุกแทนกูด้วย <laughs> จุกแทนกูด้วยเพื่อน จุกแทนกูด้วย พยายามล่อครับล่อตีนแล้วก็สุดท้ายหลุดไหมจังหวะนี้ไงแมงมุม เรียบร้อยไปไล่หมอครับเป็นไปดั่งกลอุบายแล้วก็มาปั่น <laughs> ฉลาด ทิ้งตีนให้เพื่อนครับ ปั่นไปเลยฮะน่าจะเสร็จครับเครื่องนี้อย่าง easy ว่าไหนว่าไม่มี skill check วะน่าจะปั่นกับเพื่อนก็น่าจะมี skill check บ้างมั้งเรียบร้อยไปหาเครื่องต่อไปเรื่อยๆครับผมนะ โอเคสุดท้ายก็นี่เครื่องที่สองของผม เรียบร้อยคือเราปั่นไกลๆนะครับเพราะว่าเราเป็นสายปั่นฮะ <laughs> อาจจะน่าเบื่อหน่อยแต่ก็นั่นนะ เซอร์สายปั่นมันน่ากลัวที่สุดแล้วผมบอกอย่างเดียว เดี๋ยวก็เครื่องสุดท้ายเนี่ยเครื่องอันนี้นี่แหละ นี่จ้ะเรียบร้อย เรียบร้อย easy จบ จบผมบอกแล้วว่าคือตั้งแต่ผมเล่น killer ในไอเดนนะเซอร์สายปั่นไม่น่ากลัวสุดแล้วนะแล้วก็พยายามแกะลาดครับผมนะ น่าจะไม่มีใครมาหรอกมั้งอุ้ยชิบหายแล้วทุกคนนะมัน warp มาชิบหายแล้ว โอเคเขาน่าจะมีตาแดงนะพวกนี้ คือผมอธิบายหน่อยนะว่าเซอร์สายปั่นถ้าเราไอเดนนะเป็นตัวที่มีปัญหามากที่สุดแล้ว เอาจริงอ่ะถ้าเองจุกเก่งขนาดไหนแต่ไม่มีเครื่องไม่เดินอ่ะมันก็ไม่ต่างอะไรกับแบบเล่นสนุกสนุกเฉยๆแต่ถ้ามึงเจอเซอร์สายปั่นคือชิบหายเดียว โอเคดังนั้นผมก็เลยตัดไปเลยผมนะเพราะว่าฝั่งนั้นนะมีแมงมุมเฝ้าผมก็มาฝั่งนี้แต่สุดท้ายฝั่งนี้มันไม่เปิดประตูไว้ด้วยนะ คือกูถามจริง คือขาไม่เปิดประตูเลยเหรอทุกคน ตอนนี้ฝั่งเราเนี่ยก็โดนนั่งไปหนึ่งคนบาดเจ็บเกือบตายไปหนึ่งคนไม่มีใครมาเปิดประตูฝั่งนี้เลยสุดยอดเลยฮะทุกคนเก่งมากเก่งจริงๆ ดังนั้นผมก็เลยเปิดประตูฮะแล้วก็ไม่มีใครว้ามาเพราะว่าเกชาก็เฝ้าเก้าอี้แมงมุมก็เฝ้าอีกประตูหนึ่งครับผมนะน่าจะเฝ้าประตูสองประตูไม่ได้การเรียบร้อยฮะในสุดเราก็เปิดได้ easily ฮะ แล้วตอนนี้ผมกำลังคิดสองจิตสองใจว่าเราจะช่วยดีไหม <laughs> ช่วยดีไหมพวกนี้ คือเอาจริงนะถ้าออกตอนเนี้ยน่าจะได้สองไปแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า killer จะมาน่าจะไม่เห็นผมหรอกมั้ง ขอซื้ออะไรสักหน่อยกันแล้วกันเฮ้ยปืนก็มีว่ะ ลองอะไรดีวะ ปืนไม่อยากซื้อ <laughs> เดี๋ยวยิงไม่โดนอีกอายเขาเอาน้ำหอมแล้วกันซื้อไปเถอะ ซื้อเล่นๆไปทั้งวันนะพอดีมีตังค์เยอะ <laughs> คือ8 v 2ผมไม่ค่อยใช้ตังค์เท่าไหร่นะเพราะว่าผมลืมตัวไปหน่อย ไปฮะวิ่งออกแล้วครับผม easy ฮะตีไปหนึ่งดอกแล้วไงต่อฮะไปฮะโชคดี bye bye ใครจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่อะไร คือยังไงเรารอดมากกว่า4อ่ะเราก็ชนะอยู่แล้ว easy โอเค รอฮะเกมนี้ ก็ถือว่าอย่างน้อยก็ได้ปั่นแล้วก็มีความลึกระทึกอยู่เล็กน้อยนะ <laughs> เล็กน้อยเล็กน้อยแต่ถ้ามากเกินไปก็ชิบหายแล้วกันตัวเรายิ่งเป็นตัวตาบอดอยู่ โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยครับไปแล้วโชคดี